誰かが捨ててしまった昨日を拾い上げ、がむしゃらに手を伸ばした答えを突きつけて、何を手に入れても満足することはない。複雑に絡んだ心の隙間から逃げ出せ。そうさ Make a treasure 錆びついた時の中に君の声を聞く。このまま届けたい光の中、君が待ってる、そう信じてるから今すぐに。だから Make a treasure 錆びついた鏡の中、自分を探してこの手で掴みたい。どこにいても君が待ってる、そう信じてるから今すぐに。
เร่งมือหน่อยนะมังกรขาว ถ้าไม่อย่างนั้นวันนี้เราไม่ได้ออกจากป่านี้แน่นอนเลยละ
หิวเหลือเกิน หนาวด้วย หิวเหลือเกิน หนาวด้วย หิวเหลือเกิน หนาวด้วย หิวเหลือเกิน หนาวด้วยอ่ะ
นี่เฮ้หุบปากสักทีเถอะนะ ฉันไม่อยากจะเสียพลังงานทะเลาะกับแก
อะไรกันเล่าก็แกใช่ไหมที่บอกว่าให้มาทางลัดทางเนี้ย
คนเรามันก็มีผิดพลาดกันบ้างช่างเถอะน่านะ
ซื่อบื้อซื่อบื้อกับปะหลงทาง
นี่ เงียบสักทีนะเจ้าลิงบ้า
อ๋อ
อ๋อฮะ
ไอ้นี่ฉันจะตกแล้วนะ
จะมาเบียด
แบบนี้แย่แล้วครับ
อย่าเบียดฉันสิเจ้าบ้า
หุบปากทีได้ไหม
เฮ้ย
ตอน น้ำตาที่เหือดแห้ง Faraway Tree
โอ้ยอากาศมันแย่แบบนี้เราน่าจะหาอะไรสนุกทำกับสาวๆหน่อยนะ ดีไหมล่ะ
มังกรขาวหนาวไหมครับ ฮะ
หิวเหลือเกิน
นี่ ลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้นะ
เพลียเหลือเกิน
เฮ้ย พูดออกมาได้ยังไงบอกให้ลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้เดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย
แปลกจังเลยนะครับ
ฮะ จำได้ไหมเวลาแกควรจะกินมากๆเนี่ยซันโซก็จะบ่นทุกที
<laughs> ไม่ใช่ครับ พายุนี่ต่างหากล่ะ ยิ่งเราอยู่บนเขาก็จะไม่ปลอดภัยสักเท่าไหร่หรอกนะครับ
จะบ้าหรือไงใครจะมานอนตายตรงนี้กันเล่า
ชอบก่อแต่ปัญหาจริงๆเลยแกเนี่ย
ฮะ
ทำไมมาช้าจัง ฉันรอพวกแกมานานแล้วนะ
ก็ไม่ได้ขอให้ใครมารอนี่
การตายในพายุมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ และคิดว่าพวกแกก็คงทนไม่ไหวแน่ ถ้าหากว่าต้องเจอพลังของฉันอีก
พลังงั้นเหรอ
ถูกต้อง ฉันมารอแกที่นี่เพื่อเอาคัมภีร์มารสวรรค์
แสดงว่านายเองสินะที่ทำให้เกิดพายุเนี่ย
ใช่แล้ว
ฮะ
อ๋อ
ฮะ
ที่จริงฉันเองก็ไม่อยากทำหรอกนะ แต่ไม่มีทางเลือก เพราะพวกแกมันไร้ค่า
สุดยอด นายมีพลังมากแบบเนี้ย แล้วนายชื่ออะไรงั้นเหรอ
แล้วคราวเนี้ย ฉันจะเอาจริงแล้วนะ เตรียมตัวตายได้
อ้า
เย้ย อะไรกันเนี่ย แกทำได้ยังไงกันเนี่ยฮะ
ต่อไปก็เป็นแขนซ้ายนะ
ถึงแกจะหลบหลีกได้เร็วมากแค่ไหนก็ตามทีแต่อย่าได้ใจไปเลยนะ คอยดู
แกพูดเรื่องอะไรเนี่ย สิ่งที่แกพูดมันเหลวไหลสิ้นดีเลยนะ
นั่นมันอะไรนะ
โอ้ยสุดยอดท่าเจ๋งแถมเท่อีกด้วย
ฮะ
อย่าโอหังมากไปเจ้าหนูน้อย
แกคิดจะให้ฉันแล้วสิ
สิ่งที่ฉันคิดจะให้แกมีอย่างเดียวก็คือลูกกระสุนนี่ไง อะ
ยา
เป็นยังไงบ้าง <laughs> ฉันชอบเด็กที่มีความอดทนเช่นเจ้า ที่ฉันเอาตัวเจ้ามา ก็เพื่ออยากให้ทำอะไรสักหน่อย หวังว่าเจ้าคงทำให้ได้นะ ฉันอยากได้คัมภีร์มารสวรรค์ที่ซันโซถืออยู่ จงไปเอามันมาให้ฉัน จะทำได้ไหมล่ะ โชริว
เฮ้ย
บ้าที่สุด
แก
อะไรกันเนี่ยอ่อนหัดเป็นบ้าเลย
เมื่อแกทำสำเร็จแล้วล่ะก็ ฉันก็จะปล่อยแกให้ไปไหน ตามแต่ใจแกต้องการ <laughs> แต่เพื่อให้มีแรงกระตุ้นหน่อยฉันจะให้สิ่งนี้กับแก แต่ถ้าแกทำไม่สำเร็จล่ะก็ อย่าเสนอหน้ากลับมาอีกนะ เข้าใจไหมโชริว
เป็นไงจัดการมาได้ไหม
ไม่ได้หรอก
แล้วทำไมเมื่อกี้นี้หมอนั่นถึงลังเลล่ะครับ
นี่พวกนายเห็นอาวุธเขามา ยอดไปเลยนะอย่างกับจ่าพนมเลย
ไอ้เจ้าลิงโง่
โอ้ย เจ็บนะ มาตีฉันเรื่องอะไรอ่ะ
คงไม่เจ็บเท่าไหร่หรอกครับ แล้วก็
ฮะ
ลุกขึ้นเถอะ แล้วก็อย่าพูดถึงเรื่องนี้อีกเลยนะครับ
นี่ฉันยังเมตตาเจ้าอยู่นะ โชเอ็น
เชื่อเถอะว่า พี่ชายของข้าต้องทำสำเร็จ
อย่างนั้นเหรอ
ค่ะ
ถ้าเจ้ารับรองข้าก็จะลองเชื่อใจเจ้าดู
ขอโทษค่ะไม่มีเจตนาที่จะเสนอแนะหรอกค่ะ
ไม่ต้องห่วงหรอก ข้าเอ็นดูเจ้าเหมือนลูกคนหนึ่ง ขอบใจที่เจ้าคอยรับใช้ข้าเป็นอย่าง ข้าจะเมตตาเจ้า แต่ว่าเจ้าน่ะต้องรับใช้ข้าไปจนชั่วชีวิตนะ ว่ายังไงล่ะฮะ
แต่ว่า
มีอะไรอีก
แล้วสัญญาล่ะ
อ๋อเหรอ <laughs> เจ้าพูดออกมาได้ยังไงกันเนี่ย เจ้านี่ตลกจริงๆเลยนะ จำไว้ซะด้วยนะ ว่าข้าลงทุนเพื่อเจ้าสองคนไปเท่าไหร่ เจ้ายังเด็กนะ แต่ว่าจำเอาไว้ให้ดีแล้วนะ ข้าน่ะอาจจะส่งเจ้า ไปจัดการโฮมุระก็ได้
องค์หญิงคะ องค์หญิง ข้าอยากอยู่อย่างอิสระกับพี่ของข้านะ
สิ่งที่เจ้าขอจากข้าน่ะ มันมากเกินไปที่จะให้นะ นี่เจ้าสองคนน่ะชื่ออะไรอย่างนั้นเหรอ ถ้าไม่บอก ข้าก็จะตั้งชื่อให้ก็แล้วกันนะเพราะอีกไม่นานพวกเจ้าก็ต้องไปอยู่ที่บ้านของข้า
เจ้ามาที่นี่ทำไมเจ้าเด็กน้อย ว่าไง เจ้ามีอะไรกับฉันอย่างนั้นเหรอ
ท่านก็คือโฮมุระใช่ไหมะ
ไม่มีใครสั่งสอนหรือไง ว่าถ้าอยากรู้ชื่อใครก็ต้องบอกชื่อตัวเองก่อนนะ
ชื่อของฉันน่ะ มันไม่สำคัญอะไรหรอกนะ
จะมาหาฉันเรื่องอะไร
ฉันมาเรื่องคัมภีร์สวรรค์
พูดจาเหลวไหลนะ
เหลวไหลยังไง
เพราะว่าฉันต้องทดสอบเจ้า อะไรนะ
เด็กคนนั้น มีพลังอะไรซ่อนอยู่เหรอครับ
นั่นสินะ
นี่ใครรู้ไหมว่าอาวุธนั้นมันคืออะไรอ่ะ
โกคู นายไม่เคยได้ยินเรื่องการทดลองต้องห้ามเหรอ สิ่งที่นายเห็นคือการทดลองนะ รู้ไหม
ไม่ต้องห้ามด้วยอ่ะ
ก็เพราะว่า
นี่
โอ๊ย
ถามมากนัก เจ็บตัวเพราะปากกี่หนแล้วแกเนี่ย
โอ๊ยอะไรกันเล่าไม่ได้ถามแกสักหน่อยอ่ะแล้วแกเป็นคนแบบไหนกันอ่ะฮะตีเอาตีเอา
มาอีกแล้วเนี่ย
ฮะ เฮ้ยนั่นมัน
เจ้านี่ทำตัวน่ารำคาญจริงๆเลย
ฉันก็ไม่ได้อยากให้ใครมาชอบหรอกนะ
แล้วเจ้าต้องการคัมภีร์ไปเพื่ออะไรกันล่ะ
เรื่องนั้นน่ะเจ้าไม่ต้องรู้หรอกนะส่งมาซะดีๆไม่งั้นตายหมดแน่
พูดเป็นเล่นนะ เก่งจริงก็เข้ามาเอาสิ
เห็นว่าเป็นเด็กพวกเราก็เลยออมมือให้นะ
ฉันรู้สึกผิดหวังจริงๆเลย
ฉันดีใจนะ ที่เจ้ามีลูกเล่นสกปรกนะ จะเป็นใคร แล้วเจ้าชื่ออะไรอ่ะฮะ
หยุดนะ อย่าเข้ามาอีกนะ
ยอมแพ้ซะเถอะ
ว่ายังไงนะ
ฉันจะมอบงานสำคัญให้กับเจ้า มาทำงานให้กับฉันเถอะนะ
น่าสงสารจังเลย เป็นเพราะพวกเจ้าไม่เชื่อฟังข้า ใครก็ตามที่ทำผิดกฎจะต้องถูกลงโทษ ตอนนี้นะข้ายังเมตตาพวกเจ้าอยู่นะ แต่ว่าคราวหน้าคงไม่มีอีกแล้วเข้าใจไหม ได้ยินที่ข้าพูดไหมโชริว โชเอ็น น้อยบ้าที่สุดเลยทำไมถึงเก่งขนาดเนี้ย
ซันโซ
ฮะ
เจ้าคงไม่ยอมแพ้ข้าง่ายๆสินะ
ฉันไม่คิดว่าคนซื่อบื้ออย่างเจ้าจะอยากได้คัมภีร์นั่น
คัมภีร์เป็นแค่สิ่งแลกเปลี่ยนเท่านั้นแหละ
แลกเปลี่ยนกับอะไรอะ
ความเป็นอิสระ
เจ้ามาที่นี่ทำไม ตอบฉันมาสิ
ฉันไม่บอก ฉันไม่บอกเจ้าหรอก
น่าสงสาร เจ้ามีพลังแค่นี้เองเหรอ ใครใช้ให้เจ้ามา ไปซะ คราวนี้ฉันจะยกโทษให้
ไม่ต้องห่วงหรอก เดี๋ยวข้าก็กลับมา น้องพี่ หัวเราะอะไรนะ
<laughs> ก็แกมันยังเด็กแถมโง่อีกต่างหากเนี่ย ยังไม่เข้าใจอีกเหรอเนี่ย
หุบปากนะ ยา
อะ
นี่เรา ช้าไปเหรอเนี่ย
อาจไม่มีคราวหน้านะ
ฉันอยากใช้พลังให้มากกว่านี้ แต่ที่จริงแล้วฉันไม่อยากทำเลย
เจ้าบ้าเจ้านี่มันช่างโง่เหลือเกิน จะทำแบบนี้เพื่ออะไรกันแน่ล่ะฮะ
ข้าเองก็ไม่รู้ เพราะว่าไม่เคยมีใครบอกข้ามาก่อนเลย
โง่มากเลยนะ ที่ดูถูกฝีมือของฉัน ฮะ ตราบใดที่แก ยังดื้อรั้นก็คงช่วยอะไรแกไม่ได้หรอก จำเอาไว้ถ้าแกอยากได้อิสระ มันก็ต้องเริ่มที่ตัวแกก่อน ฮะ
ซันโซ เด็กคนนั้นน่ะ
เขาเป็นคนแบบไหนกันแน่นะ
ฉันจะไปรู้ได้ยังไงกันเล่าเขาเลือกทางเดินเองนี่นะ เขาคิดว่า คงจะได้มีอิสระในภพที่เขาไป ช่างไร้เดียงสาซะเหลือเกิน
โง่จริงๆเลยนะ นี่ข้าสอนให้เขาคิดผิดเหรอเนี่ย โซหยิน โอ้ย <laughs> นี่มีใครอยู่บ้างได้ยินไหม มีใครอยู่บ้าง
行き交う人は皆重い荷物背負って遠くに揺れるかげろうの中に明日を見つける。この手をこぼれ落ちる砂のような感情、あの時胸に刺さった言葉が不意にうずくけど、果てない夜を数えながら自分のかけら探していた。失うほどにこの想いが確かになってく。今ならきっと歩いてゆける、どこまでも。
อะไรของเจ้าพวกนี้นะเนี่ยจู่ๆก็เข้ามาเล่นงานพวกเรา แล้วทำไมเจ้าโฮบุระมันถึงได้เก่งแบบเนี้ย ฉันจะต้องจัดการมันให้ได้ถ้าฉันเอาจริงแล้วก็รับรองไม่แพ้มันแน่นอน ตอนต่อไปของไซยุกิ พบกับตอนเริ่มเคลื่อนไหว อย่าพลาดกันนะครับ